เลิกถามเถอะว่าหลุมสิวอย่างพี่เนี่ยมันต้องทำกี่ครั้ง เพราะว่า คุณนะคะจะได้คำตอบจากน้องเซลล์หรือคุณหมอคนนั้นนะคะ เป็นคำตอบที่เขาโกหกค่ะ เฮ้ยทำไมดิมพูดอย่างเงี้ยทำไมดิมพูดว่าคนอื่นเขาโกหกอ่ะบางทีเขาจะพูดจริงก็ได้หมอดรีมไปปรักปรำเขาทำไมนะคะ การรักษาหลุมสิวเนี่ยนะคะ มันเนี่ยไม่สามารถบอกได้หรอกนะคะว่าโง่เฮงคนนี้เดินเข้ามานะคะ คุณพี่คนนี้โง่เฮงแบบนี้หมอว่า5 ครั้งหาย โง่เฮงของคุณน้องคนนี้นะคะโอ้10 ครั้งแน่ๆเลยหายหรือโง่เฮงคนนี้นะคะอุ้ยครั้งเดียวก็หายแล้วนะคะ บอกไม่ได้ค่ะ เพราะอะไร ก่อนอื่นอยากให้ไปย้อนฟังคลิปก่อนหน้านี้ก่อนนะคะ ที่ทีมบอกว่าหลุมสิวจะไม่มีวันหายนะคะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อเยื่อที่สูญเสียไปแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปภาคต่อแหละที่ทีมบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องไปถามเขาหรอกค่ะแล้วแบบว่าหน้าอย่างพี่อ่ะต้องซื้อคอร์สกี่ครั้ง ต้องรักษากับหมอกี่ครั้งนะคะ พี่ถึงจะหาย เพราะว่ามันตอบไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากว่าการรักษาหลุมสิวนะคะ 1 คุณต้องเข้าใจก่อนค่ะว่าปัจจัยที่มันมีอิทธิพลอย่างหนักหน่วงเลยก็คือสเต็มเซลล์ค่ะ เซลล์ต้นกำเนิดนะคะ อันนี้เนี่ยมันยาวมากเลยค่ะ ซึ่งถ้าคนที่ฟัง Acne Scar 101 ของหมอดรีมแล้วนะคะ Dream อยากจะให้นะคะ ไปเรียนวิชา Stem Cell 101 ไปด้วย ซึ่งวิชานั้นจะยากกว่าวิชาหลุมสิวนะคะ เพราะอะไรค่ะ เนื่องจากว่าถ้าคุณนะคะเป็นคนไข้หลุมสิวนะคะ แล้วคุณไม่รู้จักคำว่าสเต็มเซลล์เลยเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณอยากได้นะคะ และคุณก็ต้องการมากที่สุดคือสเต็มเซลล์เลยค่ะ คุณต้องการใช้งานเขานะคะ ซึ่งสเต็มเซลล์ในตัวเราเนี่ยนะคะ มันมีทั่วร่างกายเต็มไปหมดเลยค่ะ scope แคบขึ้นนะคะ ก็คือหนังหน้าเราเนี่ยแหละค่ะ สเต็มเซลล์ในหนังหน้านะ เราเนี่ยค่ะต้องการให้ไอ้เจ้าเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยนะคะ มันมีการแบ่งตัวค่ะ เพื่อที่จะสร้างเนื้อใหม่นะคะ ให้มันงอกขึ้นมานะคะ เป็นเนื้อที่มันสวยขึ้นเรียบเนียนขึ้นค่ะ ดังนั้นแล้วคุณก็เลยต้องรู้จักคำว่าสเต็มเซลล์นะคะ ถ้าเราไม่มีเซลล์ต้นกำเนิดแบ่งตัวเพื่อสร้าง mature cell ค่ะ หรือว่าเป็นเซลล์โตเต็มวัยนะคะ ที่เราเห็นเป็นผิวๆอย่างเงี้ย แล้วมันก็ตายเป็นทุก1เดือนนะคะอ่ะตายใช่ไหมอ่ะงั้นสเต็มเซลล์ฉันสร้างใหม่ก็ตายไปทุก1เดือนนี้อีกอะค่ะ วนลูปเป็นวัฏจักรไปแบบนี้นะคะ เราก็จะไม่มีเนื้อใหม่ที่มันสวยงามนะคะ งอกมาทดแทนไอ้เนื้อที่มันเสียไปอะที่เราเป็นหลุมอะเพราะฉะนั้นปัจจัยแรกนะคะที่สำคัญมากๆเลยก็คือสเต็มเซลล์ซึ่งสเต็มเซลล์นะคะ มันจะมีไม่เท่ากันค่ะ ความไม่เท่ากันที่ดิมพูดถึงคือเรื่องของจำนวนค่ะจำนวนเนี่ยนะคะ ถ้าคนที่อายุเยอะค่ะ เราก็ assume ว่ายังไงนะ ใครฟังบ่อยอะ30 อายุ 30 นะคะ มีสเต็มเซลล์อยู่ทั้งหมด 25% เฮ้ยมันเหลือแค่1/4เองอะก็เราแก่ขึ้นไง เราโตมาเป็นผู้ใหญ่แขนขายาวขนาดนี้สเต็มเซลล์มันถูกใช้ไปเยอะแล้วค่ะ เหลือแค่1/4อะถ้าเกิดว่าอายุ 60 แล้วเอาเหลือแค่ 5% โอ้ยตายแล้วไม่น่าล่ะฉันถึงเป็นอัลไซเมอร์นะคะ กระดูกกร่อนกระดูกผุนะคะรังไข่ไม่สร้างไข่แล้วค่ะฮอร์โมนไปหมดเลยนะคะ นั่นแหละค่ะสเต็มเซลล์ค่ะ ดังนั้นนะคะ ปัจจัย 1 ย่อยนะคะ ในหัวข้อ 1 ก็คือสเต็มเซลล์ของเราเนี่ยจำนวนสเต็มเซลล์ที่เหลืออยู่ตามอายุค่ะ ก็มีไม่เท่ากัน ไอ้หนึ่งย่อยที่2เนี่ยนะคะ นอกจากจำนวนแล้วก็คือเรื่องของคุณภาพสเต็มเซลล์ค่ะคุณภาพสเต็มเซลล์เนี่ยนะคะแหม รู้ไหมสเต็มเซลล์มันแก่ได้อะนะคะ สมัยก่อนค่ะดรีมยังไม่ได้ศึกษาอะไรด้านตรงนี้นะคะดรีมปักใจเชื่อเลยค่ะ เพราะว่าได้ยินเขาบอกไงว่าสเต็มเซลล์เราเนี่ยมันจะแบ่งได้แบบไร้ขีดจำกัดเลยนะคะ โอ้ยแบ่งแบบ unlimited เลยค่ะดรีมก็นึกถึงภาพแบบว่าน้องสเต็มเซลล์นะคะ มียันแบบยันบางระจันแปะอะคือตีรันฟันแทงไม่เข้าอะนะคะ แบบนั้น <laughs> นะคะ เปล่าสเต็มเซลล์มันแก่แล้วมันตายได้ค่ะทุกคน มันมีความสามารถในการแบ่งตัวแบบไม่อั้นน่ะนะคะ unlimited น่ะ แต่ว่ามันแบ่งมันทำงานไปเรื่อยๆนะคะ มันแบ่งช้าลงนะคะ ก็คือเหมือนคนทำงานที่เกษียณน่ะ ใกล้เกษียณแล้วนะคะ ไม่มีแรงจะทำงาน และอยู่ดีๆก็คือหยุดทำงานตายไปซะดื้อๆเลยค่ะ นั่นแหละมันเป็นธรรมชาตินะคะ ดังนั้นแล้วค่ะปัจจัยข้อ 1 ย่อยที่2เนี่ยที่เราบอกว่าคุณภาพของสเต็มเซลล์ก็มีส่วนสำคัญนะคะ ซึ่งในร่างกายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ปัจจัยที่2นะคะ นอกเหนือจากไอ้เจ้าตัวเซลล์ที่มันจะเป็นตัวแบ่งให้เราแล้วเนี่ยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ปัจจัยนี้เนี่ยมันเป็นผลพวงมาจากสเต็มเซลล์เหมือนกันค่ะ ก็คือเรื่องของอาหารของเซลล์ที่มีอยู่ในร่างกายเราค่ะ ในครั้งหนึ่งนะคะที่เราทำการนะคะจะตัดพังผืดเลาะปากแผลนะคะโดย Dream Scar Revision ที่หมอ Dream ทำไปเอาเลเซอร์หรือว่า Venus Viva Resurfacing Device อื่นๆ มาปูผิวใหม่ให้เรานะคะสเต็มเซลล์ตื่นค่ะเนี่ยสเต็มเซลล์เรานะคะจะถูกปลุกค่ะ ให้นะคะไปเรียกนะคะเซลล์ที่มันเกี่ยวข้องกับการสร้างเนื้อใหม่ของเราค่ะ ให้มันผลิต growth factors ค่ะก็คือ สารสื่อระหว่างเซลล์ที่มันเป็นตัวกระตุ้นทำให้เซลล์ของเรานะคะ มันเกิดกระบวนการทางชีวภาพโอดพูดอีกก็งงอีกนะคะ บอกแล้วไงว่าต้องไปฟัง Stem Cell 101 นะคะดรีมเคยอธิบายเรื่องของ growth factor and cytokine แบบละเอียดทียิบมากๆเลยค่ะดรีมบอกเลยนะคะว่าถ้าเราจ่ายตังค์ให้หมอดรีมโอ้โหแพงแทบตายเลยค่ะแบบดรีมก็นั่งงัดทีละหลุมหลุมไปนะคะค่ะ จ่ายเครื่องมือ resurfacing ที่เขาบอกว่า the best ที่สุดในโลกมาเลยนะคะ แต่ว่าเราดันตกมาตายค่ะ คือร่างกายเราค่ะ มันสร้าง growth factor ได้น้อย เจ้า growth factor เนี่ยมันเป็นเหมือนตัว switch on นะคะ เปิดสวิตช์ให้กับโรงงานของสเต็มเซลล์ค่ะ มันมีการแบ่งตัวได้ ถ้าไม่มี growth factor กับไซโตไคน์เซลล์จะไม่ถูกสั่งงานเลยค่ะ และซึ่ง growth factor ที่ว่านี้นะคะ มันก็จะผลิตในร่างกายแต่ละคนที่ไม่เท่ากันนะคะ มีปัจจัยนะคะที่เป็นแปรผันตามก็คือจำนวนของสเต็มเซลล์แล้วก็คุณภาพของสเต็มเซลล์นะคะ ที่จะผลิตไอสารพวกนี้ออกมาวิ่งเล่นในร่างกายเราเนี่ยแหละค่ะ และปัจจัยที่ 3 นะคะ เรื่องของความรุนแรงของแผลที่เรามีค่ะ จะให้หมอเดามันก็พอได้อยู่บ้างนะคะ เดาจากอะไรล่ะ ก็คือเดาจากคนไข้คนก่อนๆนะที่หมอทำการตกแต่งหลุมนะคะ ลง resurfacing นะคะ แล้วก็ใส่พวกเนี้ยแหละไอพวกอาหารของเซลล์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาคนก่อนๆแล้วก็เดาค่ะว่าอ๋อแผลประมาณเนี้ย boxcar ลักษณะเนี้ยหมอเคยทำประมาณ 10 ครั้งอะแล้วจากแบบ boxcar ที่มันอย่างเงี้ยกลายเป็น rolling เลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละมันได้แค่นั้นเองค่ะ ความรุนแรงของแผลเนี่ยมันก็คืออีกตัวปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่มันทำให้แต่ละคนน่ะมันใช้เวลาไม่เท่ากันค่ะ แผลที่มันแบบเหมือนกับอุกกาบาตลงตูมๆอย่างเงี้ยค่ะ แบบคือเนื้อแหว่งหายไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะดีไม่ได้ว่าใครนะอย่าเพิ่งร้องไห้นะคือยกตัวอย่างให้มันเห็นชัดนะคะ คือแบบมันเนื้อมันแหว่งหายไปเยอะค่ะ อันนี้เราก็ต้องทำใจนะคะว่าหลุมเนี่ยมันก็จะใช้เวลานานนะคะ แล้วก็ใช้จำนวนครั้งนะคะ ในการรักษาที่มันมากกว่าหลุมที่มันเป็นแบบตื้นๆน่ะเป็น rolling scar อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และปัจจัยที่ 4 นะคะก็คือพันธุกรรมค่ะ หรือว่า genetics นี่แหละค่ะ พ่อแม่ให้เรามายังไงก็เป็นแบบนั้นค่ะ พันธุกรรมมันเป็นอะไรที่เรายังงงงงงงกันอยู่เลยค่ะ แล้วก็หาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายไม่ได้ถึงความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นก็ให้นักวิทยาศาสตร์เขาหาข้อมูลกันไปต่อแหละค่ะ อีก 500-600 ปีเราถึงอาจจะรู้เหตุผลก็ได้นะคะ แต่ที่แน่ๆที่ดรีมสังเกตเห็นค่ะดรีมจะบอกคนไข้นะคะว่าเราเนี่ยอย่าเอาเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ คนนั้นทำไมทำ5 ครั้ง 10 ครั้งหายอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมฉันทำไม่หาย เพราะว่าพันธุกรรมที่แตกต่างกันนะคะ มันจะมีผลในเรื่องของการเกิดบาดแผลนะคะ แล้วก็การซ่อมแซมตัวเองนะคะ หรือว่า wound healing รักษาเยียวยาบาดแผลนะคะ ทิ้งแผลเป็นหรือไม่ทิ้งแผลเป็นนะนี่แหละค่ะ Dream คิดว่ามันต้องมีอะไร something สักอย่างนะคะ ใน genetic หรือพันธุกรรมหรือ DNA ของคนไข้กลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มประชากรที่เกิดหลุมสิวตรงที่ว่าเขาจะมีกลไกอะไร something สักอย่างในร่างกายของเขาที่มันทำให้ตัวเขาเองนะคะ มีอุปสรรคในการ wound healing ค่ะ เยียวยารักษาบาดแผลตัวเองนะคะ เขาทำได้ไม่เก่งนะคะ สู้ประชากรอีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้ค่ะ ประชากรที่เขาไม่ค่อยทิ้งหลุมสิวเอาไว้ หรือว่าทิ้งน้อยนะคะ หรือไม่ทิ้งเลยอย่างเงี้ย เขาได้ของขวัญจากพระเจ้าอะไรมา something นี่แหละค่ะทุกคน เรื่องนี้นะคะมันก็เป็นเรื่องที่เราก็มันเกิดแล้วอะเราเกิดมาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะไม่รักบรรพบุรุษเราที่ให้ genetic แบบนี้มามันก็ไม่ได้นะคะ เราต้องรักตัวเองค่ะ อันนี้คือความสำคัญเลยค่ะ แต่ก็เรียกได้ว่าช่างมันละกันนะคะ ไอ้เรื่อง genetic หรือเรื่องพันธุกรรมอะถ้าเรานะคะเป็นหลุมสิวนะคะ เราก็ต้องรักษานะอะแม้ว่าพันธุกรรมเรามันจะแบบไม่ช่วยอะนี่แหละค่ะ 4 อย่างนี่แหละค่ะ ก็คือ 1. สเต็มเซลล์ 2. growth factor และไซโตไคน์ 3. อะไรนะ <laughs> 3. ความรุนแรงของแผล 4. พันธุกรรมค่ะ ดังนั้นตอบไม่ได้หรอกค่ะว่าโง่เฮงคนแบบนี้นะคะ จะต้องทำรักษากี่ครั้งถึงจะหายหรือดีขึ้น คุณไม่ต้องไปถามน้องเซลล์นะคะ หรือคุณหมอเขาให้เสียเวลาเลยค่ะ เพราะว่าคุณจะได้คำตอบมาที่มันเป็นคำตอบเดาอะหรือโกหก อย่างเช่น